คุณมีน้ำใจไหมคะ
ก็ต้องยูเทิร์นไหมครับ
ป้าเจ้าของคลิป
อะไรนะคะ
ก็ต้องยูเทิร์นไหมครับมันมากี่ด่านเนี่ยมันมันเนี่ย
เขาไม่ยอม เข้า
ก็คุณก็คุณก็เตือนก็ได้นี่แต่
มันคุณมา
สวัสดีครับรายการหอนกระแสวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิวาทะกันระหว่างชายหญิงคู่หนึ่งนะครับบนถนนหลวงนะครับก่อนอื่นนะฮะเราไปชมคลิปกันก่อนเลยครับ
อันนี้ถามหาน้ำใจเหรอครับ
ใช่
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวผมให้น้ำใจเต็มเสน่ห์เลย
นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับกำลังจะแทรกรถเข้ามาบนเส้นทึบนะครับน่าจะขึ้น
สุดยอดอ่ะผู้ชายเปล่า คนไม่รู้ทางอ่ะเขาไม่รู้อ่ะคุณมีน้ำใจ
ว่า
ก็ต้องยูเทิร์
ไหมคะ
ป้าเจ้าของคลิป
นไหมครับ
อะไรนะคะ
ก็ต้องยูเทิร์นไหมครับมันมากี่ด่านเนี่ยมันมันเนี่ย
เขาไม่ยอม เข้า
ก็คุณก็คุณก็เตือนก็ได้นี่แต่นี่คุณคือคุณจะหาเงินน่ะคุณ
มันคุณมา
โต้โต้แย้งโต้เถียง
หิวเงินน่ะ
เอาผมก็กฎหมายเขาให้ผมส่งได้
สุดยอดอ่ะเรียนจบเรียนจบมหาลัยอะไรคะ
นี่ดูดิคนเขาติดกันเต็มไปหมดเลย คุณอย่าเอามหาลัยมาพูดอย่างนี้ครับมันยิ่งน่าเกลียดเนาะ
คุณเรียนคุณเรียนจบมหาลัยอ่ะคุณมีคุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีปะ
น่าเกลียดเนาะ มนุษยสัมพันธ์ผมดีมากเลยครับผมดีกับเพื่อนข้างหลังอีกเพียบเลยครับ
ไม่เป็นไรพี่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณคุณคุณแต่งงานยังคะ
คุณจะรู้เรื่องส่วนตัวคนอื่นไปทำไมอะครับ
อยากรู้ไงว่าลูกคุณจะเติบโตมาเป็นคนแบบไหน
อ๋อยังไม่มีลูกครับแล้วลูกคุณล่ะครับ
สุดยอดค่ะสุดยอด เป็นผู้ชายแบบ
อันนี้
จากคลิปที่เป็นกระแสนี้นะครับวันนี้นะฮะเราจึงได้เชิญทั้งสองท่านนะครับเข้ามาพูดคุยกันในรายการหอนกระแสของเรานะครับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ทำไมถึงเกิดเหตุวิวาทะกันแล้วทำไมมันถึงเป็นกระแสในโลกออนไลน์นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณ พิสมัยซึ่งเป็นผู้หญิง ที่อยู่ในคลิปนะฮะแล้วก็คุณทรงศักดิ์ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปนะครับก็ ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับ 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 ก็ <coughs> เอ่อจากคลิปที่เราได้ดูกันไปเมื่อกี้เนี่ยครับคุณทรงศักดิ์เหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับพอที่จะเล่าให้เราฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นทำไมคุณทรงศักดิ์ถึงถ่ายคลิปออกมาแล้วก็มันถึงเป็นกระแสนะครับผม เอ่อก็เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับเป็นวันที่ผมกำลังจะไปทำธุระพอดีนะครับแล้วก็ต่อคิวที่จะกำลังจะขึ้นทางด่วนกันใช่ไหมครับกำลังจะขึ้นทางด่วนกันแล้วในป้าแกมาจากไหนไม่รู้นะครับแกก็ขับรถเข้ามาปุ๊บแล้วแกก็จะมาเบียดเข้าตรงเส้นทึบเพื่อที่จะแซงแทรกขึ้นไปเพื่อจะเข้าทางด่วนนะครับทีนี้ก็คือคนเขาก็รอต่อคิวที่ขึ้นทางด่วนกันเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าป้าแกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับมาถึงก็จะปาดก็จะแทรกเข้าอย่างเดียวนะครับผม ก็เลยบีบแตรนะครับป้าแกก็ไม่พอใจแหละแกก็เลยเปิดกระจกด่าผมนะครับผมก็เลยต้องถ่ายคลิปไว้ตามภาพเลยครับตามคลิปที่ทุกๆคนเห็นไปก่อนหน้านั้นเลยนะครับก็ ก็นั่นแหละครับตามนั้นเลยครับผมไม่รู้จะพูดยังไงก็ป้าแกจะแทรกเข้ามามันเป็นเส้นทึบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เขาก็รอต่อคิวเพื่อจะเข้ากันยาวอะครับ ก็ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ทางเออถ้าฉันรู้ทางฉันก็คงไม่มาเส้นนั้นฉันไม่รู้ทางฉันหลงทางทีนี้ฉันจะขึ้นผิดไงเออเธอเป็นผู้ชายหรือเปล่าเธอเป็นผู้ชายเธอต้องหัดมีน้ำใจบ้างสิ ฉันไม่รู้ทางไง ไปยูเทิร์นสิครับป้าไปยูเทิร์นกลับมาก็ได้ครับถ้าหลงทางก็ไปยูเทิร์นเอาครับ ใกล้ๆนิดเดียวเองยูเทิร์นเลยไปนิดเดียวเอง นี่เธอมีมนุษยสัมพันธ์บ้างไหมเนี่ยฉันไม่รู้ทางใช่ไหมเธอแค่ชะลอรถให้ฉันเข้าไปแค่นิดเดียวเองมันจะเป็นอะไรไปมันก็ได้เป็นอะไรเลยนะก็ฉันไม่รู้ทางไง แค่นี้เอง ป้าเข้าใจไหมว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็รอคิวกันอยู่เขาก็ต่อต่อผมอยู่คนอื่นเขาก็รถติดกันเหมือนกันป้าวันนั้นน่ะเขาก็รอคิวที่จะขึ้นกันอยู่แล้วป้าจะมาแทรกได้ไงล่ะครับป้า
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ทาง เออ
ถามจริงเธอจบชั้นอะไรมาเนี่ยจบปริญญาตรีจบมาจากมหาวิทยาลัยไหนเนี่ยเธอถึงไม่มีน้ำใจเลยนะ มันไม่เกี่ยวกับมหาลัยหรอกครับป้าไม่เกี่ยวกับว่าผมจะจบอะไรหรอกครับป้ามันเกี่ยวกับสามัญสำนึกของคนนะครับป้าวันนั้นน่ะเออป้าต้องมีสามัญสำนึกสิครับจริงๆแล้วนะครับคุณพิสมัยผมว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับ
เออจริง
มหาลัยหรือเรียนอะไรมาหรอกครับแต่ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับสามัญสำนึกนะครับหรือไม่ก็เกี่ยวกับ ทุกคนจะต้องเคารพกฎหมายกฎจราจรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าวันนั้นผมเห็นในคลิปนะที่คุณพิสมัยถามคุณทรงศักดิ์ว่าแต่งงานหรือยังมีลูกหรือยังเนี่ยคือคืออะไรครับต้องการสื่อถึงอะไรล่ะครับ ใช่ค่ะดิฉันอยากรู้แค่ว่าถ้าลูกเขาโตขึ้นมาลูกเขาจะเป็นคนยังไงจะเป็นคนยังไงจะเป็นคนแรงน้ำใจหรือเป็นคนยังไงเหมือนเขาถ้าผมมีลูกนะครับโตขึ้นมา จะเป็นอะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือคงไม่เป็นเหมือนป้านะฮะ เอาง่ายๆไม่เป็นเหมือนป้าหรอกครับคือไม่มีใครอยากเป็นเหมือนป้าหรอกป้าป้านี่แบบ
ก็ก่อนเหตุการณ์จะบานปลายนะครับทุกคนก่อนเหตุการณ์จะบานปลายผมว่า
โอ้สุดยอดจริงๆครับป้าไม่มีเป็นเหมือนป้าหรอกครับ
ตอนนี้ผมขอ
เออไม่มีลูกลูกผมไม่เป็นหรอกครับป้าเป็นเหมือนฉันนั้นเป็นยังไงอย่ามาว่าฉันนะอย่าพูดฉันเป็นเหมือนฉันได้ยังไงเหมือนป้าเคยโตมาจะดีไม่ไม่ไม่เป็นป้าไม่เป็นไงป้าไม่เหมือนป้าหรอกครับไม่ต้องมาพูดกับฉันเลยแบบนี้นะมันต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องพูดแบบนี้เลย
จบ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันเทปหน้านะครับสวัสดีครับยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กับ ช่องเลสุนทรด้วยนะครับ สวัสดีครับ